สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสะพายคลัชหนังท้องจระเข้สวยๆ ตัวนี้เป็นทรงของ Kelly Wallet นะคะ มีความสวยเรียบหรูดูดีใช้งานได้หลายแบบถือออกมาแล้วสวยสะพรึงมากเลย เดี๋ยวน้องเอ๋จะเริ่มต้นที่สีดำนะคะ จะให้ขนาดแล้วก็ราคาสำหรับตัวนี้นะคะพี่ๆค่ะขนาดความกว้างจะอยู่ที่ 9 นิ้วสูง 5 นิ้วหนา 1.5 นิ้ว ใบนี้ราคาอยู่ที่ 3,200 บาทเท่านั้น กระเป๋าหนังจระเข้แท้นะคะพี่ๆขนาดกว้าง 9 นิ้วสูง 5 นิ้วคือหนังท้องจระเข้ทั้งใบ 1 ผืนแบบไร้รอยต่อ ราคา 3,200 บาท เป็นราคาที่ถูกมาก มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ และที่ร้านน้องเอ๋จะมีของแถมสวยๆให้ทุกออเดอร์เหมือนเดิมตลอด 6 ปีซ้อนนะคะพี่ๆค่ะ สีดำค่ะน้องเอ๋ใช้งานแบบสะพายแล้วก็ถือเป็นกระเป๋าคลัชให้พี่ๆได้ชม สวยเรียบหรูดูดีมากสำหรับสีดำนี้มีแค่ 2 ใบเท่านั้น พี่ๆค่ะทั้ง 2 ใบนี้นะคะ เป็นลายตารางปล้องไผ่สวยๆ ทั้งคู่เลย เป็นจระเข้แท้100 ล้านเปอร์เซ็นต์สองใบนี้นะคะ เป็นลายท้องปล้องไผ่เหมือนกันก็จริง แต่ว่าใบนี้จะเป็นจระเข้ตัวใหญ่กว่า ลวดลายจะดูใหญ่กว่านิดนึง ใบนี้จะเป็นจระเข้ตัวเล็กกว่านิดนึง คือมีความสวยงามทั้งคู่สวยคนละแบบ ชอบใบไหนสามารถแคปภาพแล้ว inbox มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องเอ๋เปิดให้ดูพี่ๆรุ่นนี้น่าใช้มาก รุ่นนี้น่าใช้มาก พอเปิดออกมาแล้วดูสวยเงางามหนังหนึ่งพิษหนึ่งชิ้นแบบไร้รอยต่อหนึ่งผืนเลยนะคะพี่ๆค่ะแล้วด้านในนะคะน่าใช้อีกนะคะเพราะว่ารุ่นนี้พี่ๆไม่ต้องพกกระเป๋าตังค์แล้วนะคะ มีช่องเสียบบัตรให้แล้วเรียบร้อย มีช่องการใช้งานให้แล้วเรียบร้อย รุ่นนี้เหมาะที่จะใส่บัตรใส่มือถือเครื่องสำอางนิดหน่อย เป็นกระเป๋าที่มีไว้ถืออวดถือโชว์นะคะ แล้วก็ใช้งานใส่มือถือใส่ตังของใช้จำเป็น แต่ไม่เน้นของชิ้นใหญ่ แต่ไม่เน้นของชิ้นใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ สีต่อไปค่ะน้องเอ๋ให้พี่ๆชมสีม่วงพาสเทลโอ้โหพอถือเข้ามาปุ๊บสวยหวานลอยมาเลย พี่ๆขาสีม่วงพาสเทลสวยมาก ตัวนี้นะคะไม่ว่าจะถือในลักษณะไหนถือออกงานถือใช้งานสวยแน่นอน สีม่วงพาสเทลค่ะ 3,200 บาท พี่ๆชมความสวยช้าๆชัดๆ เป็นลายตารางท้องปล้องไผ่สวยๆ เป็นหนังจระเข้แท้100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้ต้องเน้นต้องย้ำเลยเพราะว่าหลายๆท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมน้องเอ๋ตกใจมาก ตกใจมาก เพราะว่าทำไมถูกจังของแท้หรือเปล่า แท้ค่ะ แท้ค่ะ แท้100 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ น้องเอ๋ขายในเพจเนี่ยมา 6 ปีแล้วนะคะ ขายแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีตลอดต่อเนื่องด้วยนะคะ พี่ๆขาแท้แต่ว่าราคาพิเศษนะคะ ความสวยทัดเทียมระดับโลกอย่างแน่นอน งานพรีเมียมอย่างแน่นอน ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ สีต่อไปพี่ๆค่ะเป็นสีชมพูซากุระสวยมาก สวยมาก มีความหวาน มีความหรู มีความอลังการนะคะ ได้ทั้งความเรียบหรูและมีความหวานอยู่ในตัวสำหรับสีชมพูซากุระนะคะ ลายทองปล้องไผ่เช่นเดียวกัน ดูด้านหน้าพี่ๆค่ะ แล้วก็ดูด้านหลัง หนังสวยมากนะคะ ทั้งด้านนอกและด้านใน เฉพาะด้านในตัวนี้ก็โอ้โห ค่าซับในก็มหาศาลแล้วค่ะ เพราะว่าซับในนะคะ ผลิตจากหนังวัวแท้ แล้วก็มีช่องการใช้งานเยอะด้วย แบบนี้สาวๆใส่บัตรเยอะใส่เงินสดเยอะใส่มือถือเอารุ่นนี้ไปไว้ใช้งานได้เลย สวยเลิศหรูแน่นอน 3,200 บาทเท่านั้น ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ สีต่อไปนะคะน้องเอ๋ให้พี่ๆชมสีพิเศษ สี rose gold ถือออกมาแล้วโดดเด่นมาก สี rose gold ราคาจะอยู่ที่ 3,400 บาทเท่านั้นพี่ๆค่ะ โอ้โห ใบนี้จระเข้ตัวใหญ่มากนะคะ ใบนี้จระเข้ตัวใหญ่มาก เพราะว่าดูจากลวดลายดูจากตารางแล้ว ต้องใช้จระเข้ตัวใหญ่จริงๆ ลายใหญ่ขนาดนี้นะคะ 3,400 บาทเท่านั้น สีพิเศษจะมีต้นทุนในการผลิตที่สูงนะคะ แล้วก็ทำงานหลายขั้นตอน แล้วก็ใช้สีหลายขั้นตอน ต้องบอกว่าใช้สีหลายขั้นตอนย้อมก่อน แล้วค่อยพ่นสีพิเศษทับอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานที่ทำยาก มีขั้นตอนเยอะ มีอุปกรณ์เยอะมากๆเลยนะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไปอีกหนึ่งสีพิเศษที่สวยงามมากๆ คือสี pink gold สี pink gold ราคา 3,400 บาท ตัวนี้ก็จะมีความเรียบหรู แต่ว่าของจริงโดดเด่นและอลังการมาก พี่ๆขามีความแวววาวนะคะ เรียบหรูมาก มีความหวานเบาๆในตัว ตัว pink gold เนี่ยเป็นสีทองผสมกับสีชมพูนะคะ มันจะมีความหวานในตัว มีความอลังการในตัว ตัวนี้เป็นอีกสีหนึ่งที่ถือออกมาแล้วอลังการแน่นอน 3,400 บาทเท่านั้น พี่ๆสนใจสีไหนแคปภาพแล้ว inbox มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องเอ๋เปิดให้ดูด้านใน เสร็จแล้วพี่ๆก็ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินนะ สามารถแจ้งได้เลย ทางร้านจะไม่มีทักหาลูกค้าก่อนนะคะ ต้องระวังมิจฉาชีพด้วยนะคะพี่ๆค่ะ ถ้าใครทักหาก่อนแสดงว่ามิจฉาชีพนะคะ ทางร้านหน่วยเนี่ย พี่ๆอยากได้สินค้าสินค้าชิ้นไหนทักช่องทางให้ถูกนะคะสำคัญตรงนี้เลยคือช่องทาง inbox รับรองว่าพี่ๆจะไม่ผิดหวังนะคะ แล้วก็จะไม่พบกับมิจฉาชีพอย่างแน่นอน 3,400 บาทค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วย ต้องการสีไหนนะคะ แคปภาพแล้ว inbox มาได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ